ม่เพียงเทเรลก้าจิมพอทีวีสีกัลมังโกน่าขับตัวลากายเดชีกัลมังโกจิมพอมุกตานามาพิมสานิเต้รูดิมิวชามงชวเนียนเซนิเฟ่ไม่ใช่นายชานักการดำเนินสมมนาเรจิมพอมุกตาน่าไมิใช่ไม่รกบาเทป่อนเรู้กับโลโลท่าฟงเทอินเทอร์เน็ตไลน์ตันดีดาโครไม่ตัดชีกรุ่นาวสัยไรหนาลัมสกุท่ามียาโครไมเร่ราลัต้าเป้มาเกาะมังกาอุบรีเทยันเพียงคอมชิ่กอนริมได้มาชา မရိုက်ခုရှိမလီဒုဆိုင်ရယ်ဝိုင်မော်မုတ်လုံးနောင်ချင်းပြင်းနဲ့မုန်းချွဝနီဘလုမရှာမြတ်ခွမိုင်းလမ်ဖေမုံတမ်ထညာနရယ်ဂျင်ဖုံမုတ်တာနာမြစ်ချနာမရကဘာဖေဖွန်မရကဘာလောလောသာဖုန်းတဲ့အင်တာနက်လိုင်းဒန်တီတာခွမိုင်စတာရှိကရုငှဝဆယ်ရိုက်နာတမ်စကူထမြတ်ခွမိုင်းရယ် yanason internal line di then ngai star ka ba na waite men phaga yun ga tingkhua lam the maniya phajilam tha khram che ani ngai ngan na michina kinram shalangai gom chinan news channel e sunai e atika alup bo no alup le chang jaware asatwe mi ya bu internal son ne asatwe mye le chinjalo ta yi na yi yi ajaw tin ne no chemati ya bu ko kle ye di pinyai ga asha bo tumar wa diwe ngai line no internal langa ni be pu ju ma ไอินเทอร์เน็ตที่เทียนไงเมื่อเช้ิเช่นนี้กูนะอาซาลัมสุดพกาญงกามกัมบุงลินีสิกลูไลลัมเะพจิลัมนี่ทักใายลัมคราบินง่ายมุงเรออินเทอร์เน็ตเอพจิส่วนข้าจ้าง่ายนี่ก็บินไม่ยังกงมันดลิซอนเรือมริกบ้านนี้เท็ทศศินุงารันนะมา่กินจึงคุณลูยนี่ก็น่าช็อสเปรยเทะลุชามนุชางก้า ကကာရိုင် lambda mu tung kum throma kham rangai re mong sa ma jaw kin jam chat ngai ten internet line phe starring te ip star dai sone ne wifi ni phe lang rai shanga vpn software phe mong mri lang rai lam che lu wai ah thika e ma cha daw line khwe yu thar daw paw no starring o ma line khwe yu thar daw tamat ko yu thar daw paw tu ro byaw na cha daw ah tamat ma so yin phone khul lon law ka ro e sei tong lo ya de paw line อ่าเสียอะไรอึนปี่เลยสมมะถ้าแมปลุไล่ดาวบเนาะแต่แมตะเกียงนั้นคงตรงนี้ในสิ่งมาจ้ารอคุณนงไม่เข้าไปเนี่ย အာငားလုံး၆လုံးလောက်တုံးရင်တော့မိုင်းကအဲ့လောက်ထိမကောင်းတော့ဘူး။ဈာသေးမှကိုကတကယ်တော့ကွန်ပျူတာတစ်လုံးတုံးလိုက်ပြီဆိုရင်ပိုဆိုးပြီးအဲ့ဆိုလိုင်းကပိုဆိုးပြတ်တက်သွားဘူး။တော့လုံးဝအဆင်မပြေဘူး။နောက်ပြီးတခုကြတော့ရာသီဥတုပေါ်မူတည်တာပေါ့။သူကတကယ်တော့မိုးအုံတာမျိုးတော့အ திக အားတော့နေမထွက်တော့ကော။နေမထွက်တာမျိုးအဲ့လိုမျိုးဖြစ်ပြီးဆိုရင်ကလိုင်းကလုံးဝမကောင်း။လိုင်းကဘလို့မှအဆင်မပြေတာအဲ့လိုမျိုးရှိတယ်။တခြားသူတွေလည်းပြောကြတယ်စတาร์တင်ကြတော့အာရာသီဥတုနဲ့လိုက်တယ်ပေါ့နော်။တကယ်တော့ อ่าเดี๋ยวที่อูตุอเชนี่เสิมไม่ปิดอู้ส่วนไลน์ก็เลยเข้ามาไม่เข้าปูสมอะไรมีปูจ่าတော့บ่နောက်แต่နောက်แต่ตะคูจ่าတော့บาเพลเลยสออ่าဒီဘက်မှာจ่าတော့လေဒီလိုမျိုးဒီကတော့ Wi-Fi อะไรမျိုးไม่ได้တော့ปะเนาะဒီလိုမျိုး Starlink เนี่ยไลน์เนี่ยยังဖွင့်ซ่ากว่าဖွင့်ได้สายนี่ต่อต่อไปได้ရှိတယ်ဒါပေမဲ့တချို့ဆိုင်จ่าတော့လေသူကလည်းသင့်အပြန်อยู่လေအဲ့လိုမျိုးဆိုင်นี่ရှိရေပเนาะอะไรမျိုးဆိုရင်ねຕ້ອງญาတဲ့သူတွေအတွက်ကတော့အဆင်မပြေတာမျိုးတွေอะไรမျိုးတွေတော့ရှိရေ กินราคตากสัตว์ป่วยสิกาคนล้มละสาตท์ชิมลมล้มสั่นลูเจมเจอผู้ความสายท้ามุงจำเจ้าครูเมลันสุนัยพัจิสุรินอคอกขังปุ่งนี้อคอคขังแทสิกาลูไล่ลำนีชะใครอยากใคมเจออินเทอร์เน็ตไปพอยากนำตัวมาตางามาอเรแต่ว่าสช้เคียงกองคนมาิล็งจุลไรสตาคนงัยชนีกนมจีนามรกบาเทพอนจึงพอมุ่งหนั้นมกลุมลลลท่าเอ็มพีดีออริูไม่เท่าทอัดดัมไทยออเบรตานิอาฟงแทอินเทอร์เน็ตไลน์นี้แพะตันติเกามาไอเร ราลืับวมกกามกาอุบดีเทเมียนเพียงคำเช่นกันเริ่มได้ไมชาเมื่อไรจะคูชิมลีตูไซลัมเมียเพียงคำเชินกันดาวได้จะพังกอนาเจรรุ่อเลวใส่อาตัวภาตาสมชิลังไยชนีจุคราลำเรมเสาชิมสุเทยิ้มยิมเริ่มมองเพอคล็ดลับไย้ลำเมียนเพียงทับก่อนดาวได้ไหมใช่พังดูมันภาษาชาเมียนเพียงกำเช่นกราเลือกทวยมกบมังกาอุบดีเชยเริมต้นได้เมื่อกรุงงายเมือจริมคร้นมมไรคูชิมลีตัวเอมึงไห ร่วบังชาทาริมครมัยมรัยกรุกคนาลักษณลางไงก็สักชิมสันนิ่งปริ้นชัยมากจิลังไงเร่ริมครมัยนิชานางเกาเพมีมพยนจับก็อเมิงจักรนนาสิงหลูทองจักรวายเร่แต่สันริมทองจักรได้ช่างงาเมียมพยนจับก็สิกามกัมตับรับมันอุพงนิเช่มาชาละโเพมุงรัลจ้าบวยมกบังกาอุบดีเช่อหมูพต้าชัยเร่ยมพยัจับก็วังเรือวางหลังเบียนนารับไรรัลจ้าบวยเพ่กลันางอสันได้ไรเช ราลั้าพูดเสียงนาสนายนี่เพช่างกานสุนัยนี่เพียจุขราราลจ้าพูดเมืก่มังกาอุบดีเชอหมุพ่ตราจีวัดฒายมึงเร่ไปน่ะพระมัสาเตมุงทับเจกวกายคิ่มิจกุซามลิชิสนินนิงชาผู้เทวอังสันสุนวายราลั้าพูยเพ่ชะเทตำชทนันนีเพ่กอันเทศุยามุงแต่คูยุต้นดานนี่เรงวยกาเพมึงชนิชกุชิเลกาเนินชาดาวสปรางามเอเรระเมลนุพุงนี่จอมก นี่ยพีเจ้ากลอนะรัตจ้าพงละมังเพนขับดาไเชมุงกันมุงท่นนี่คุณนามุงเดรัตเจ้าพวยเพมสัตมสงกลอยลำเดาดามาไอเร่จิมพมุงหมูกกอเรบาก็ชนะยิบจังงนะลักเนไรตุคราไรลกินอมุไงลโลอยลำมูกงกิน้ำฉันนสนยหมูกอเรกบาก็ไรหลือเกินี่ลไวไรนะ เดลแมนสังเกตุก e <steeds S 2> <F> ูเอลัมเครึ่งครึ่งบินงเพศสุนัยลาวสตานินาชยะยันไดโนบัสตาทัชชาไรมัดเอลัมมีกราวบินโลว์ไวไรน่ะและนี้มีดินไรน่ะสังเกตมัดเอลัมนีบินไงเพะมองกันรานอะมิวส่ไงก็มชินา뉴เตียนเด็สุนัยสังเกตุมัดไอไรว่าซสตาขยันาศรมมัดไอไซสตาก็หน้าาไงเรีและนี้มีดินรัมนันมัดไอลูกคนลูกกูก็ตุดขาสตายุบจังจังคำนาสินไรเรียได้สงก็สกับท้วันปู่นมุลก น้ำตก็้อฟงวันกุนพังต้เพมุงช่างกูเอเร่นบัสตาสิลคองยาสนิกอนชิมส์ยาสนิลมันเลนิมิดินคุณนานันยินล็อกนาสังเกตุง่ายกัดกดเคร่งได้วันตู่ไฟสังเกตุง่ายโพชิกงล็อกนาวันตูไฟสังเกตง่ายเชิงกาจุดตัวลำสัตว์กรกดเคร่งได้สังเกตุง่ายแต่นิมัดไวเรเพสุนัยสังเกตกูครูไม่เชางกาอตาข้วันกุณพังได้ฟงนี่ลูกูเอแทอตาชองก็ชกัใต้วันปูนี้ดุคราลูกูก็ตัวแต่ลนี้งาตัวไอเพสุนัยเร பை နာ மாமலை சன்கேனி பைலுலைலமங்காஷே ゾン லகுவெனிபேமுங் ரிம்லோயலமங்காஷேபேசுனை யானசன் ராய்மட்அலமனிபின்லோவைமச்சோ シナ கன்சிதிமச்சன்னா سينரை மசாதேக்றும் ไง பேசுனை நைபாங்மோகோம் ரெகபகோ லகுலகுடலமனிபின்லோவைமச்சோ இந்தவங்கோங்காங்காயாங்பி வாங்சின்காசோலான்னாஷேங்காரைரேபே ககமோகோம் கிதம்சலங்கைமுசுனை மோகோம் ரெகபகோ லகுலகுடலமனிபின்லோவைசாங்கா கனிநங்Phamபேமுங் டண்டன்ங்நெங்துட்மரிடைலங்காமைரேதே สิ่งง่ายไล็กนิมูอาชีพไล่ลำง่ายเพะกินนมชานิโกสุนัยพักกันมุกลงหลวงเรนนิงทอนกตาเก่งจุงง่ายเมียนเชียนมานิโก้คมซาคมว่ามงชวนนิเพะสกริงเจอไปลำและจัลลนากระโลงง่ายงานนะกินนมชานิสุนัยหลวงเรนนิงทอนกตาพักกันแต่ในลำเรียกเก้าเก่งแทุมสาย,ยามเรียพกพกเกนี่ตันตานนะ แต่กิลสของยัยนชาสันจะไปลำกลองไงหรอผู้คนมีนสังเวยสนนยุนทานยันชาไม่พิจมานิโกน,นั่นสดงใหนวามรำลือนี้เพชช่วยนา้ากาับเราจะไปลำกลอนนะฟุงจะไปลำนี้มุนกลองไงเพชสนุนัยเรื่ว่ามารีกตาและขอ้อมกาตบกอนและจะละ,นา,น,น,าน,ะน,านามันชุชตัวได้ลำนิงไงไรเจมพิจมสาตย์เสงน้ำสัมรำนายากัยเพชสุนัยไรแต่เมื่อเรื่อว่ากินรามชานิโก สัมรัมลวยพิมพ์ภาานียเมจอสตาสในจันทรุคราทุมตาเด็กบหนังวาลวและมงาเยเลยแลว่ามีกตานาตังเกาเทยพีบุมจงสิรุ่งสนียรสราณิคันมีพิมพ์มานิชังงานนาสมรัมคุงงายังและว่ามีการจำมีพิมพ์กุลสอาจารย์ทรัมงามายล่วลกับทับเจลวยรแต่ฉันก็มีพิมพ์จับกมิจนากอนทุมบุงทุคราลำดึงยังนำกวขัดสกิอเกเทงคนง่ายนำตีนลงบุม လဝမရန်ကထောင်းစော်နီအကိကနီတန်တန်နာသေကိုနာလဝကေလခေါင္ခြေတေကုလင္းအိစကေမရန်ကထောင်းတုံဘုံကိကနီချလကြလနာဂျပရေမုံချေလဝိုင်ဝိုင်းမုံမုတ်လုံနောင်ခေင္ဖြျန်းညံမုန်းချွဝနီမလုမချမယ္ခရုမားေလမ်ဖဲမုံတမ္ဒွည္ညာနရေ กรุ่มนิงตุมนคริงมัดไอเอเตนนาวาเซเทมเรนนองคิมเรนับเพียงยนตบังนิทัชนูไงมุงสวานิโกชนิสกุนาชัดลุชาตากูคราลุชานตวสกุชจังามะเร่ม่ตากม่รด็กะรงูายนังจเพียนไปล็นทาฉัอนกสุนมกิเชเลยีนยักนา แต่เพียงมุ่งช่วยนี่ก็มันงเคร่งข้องคุมาเรนิงมาชตาต้าเคียเอแทบมือนเพร่ดับนีลแบรนบินไว้กับัยามาจ่อเปนรมินทินมาใครดึงดวงตัวน้องเชียงมาเรนิงทอนเดพรองเย็นวามาเอรเร่มงันมลุ่มชากรุมพงตับลูเอฟปีส้นเรือมงคนกรุมหนึ่งต้มนีเคร่งมาได้พังมลุมช้ามาดูวอยากขับวามาเอรเร่มากเากรุยนคันมุงชนินจางบงดีลูนายากไอเร่แทะสานเด็สซนนาตำนามาตูมุงตามมชานีเพตตันตานามาตัวมายักเปลี่ยนไอเร่ลำละ ยังไมเจอก็ล้วคุณก็มมาหนูคุณก็ไม่คุณคนนู้ทำไมยังไปนู้นเลยอีอคือเข้าไปนู้นผมจะบอกว่ากูไปวันนะกูมันเจอเหตุใดเขาจะไปที่ไหนก็ไปได้เลยนะตัวเสือดำน้ำยังมีว่าเพียงพราะยนไรแต่สิ่งนี้ทั้งหยานาซนมามชูไล่เต็นและโดทะเขาน่ากลัวดึงคู่เนี้มาดูก็เรื่มีนาลุชาร์ทํคลาลูไวเร่เพชรงและท่าน่ามีสิ่งก็สุนัย या टेन टागो प्येनन द बंगो ngan na namlo namlap khaisha na madu lu mo ga lapha mi bin luai ma cho thing ko yong shnich ku na lu sha ma tu shnich ku mi sampu nga ma aire pyanen mung shiwani ko pyanen na star kru nai phangshe wfpr group ning tum phe star kru du wai re che la website aprestakon mulu mashak group ning tum mulu ma aire khemang da ju slang kheteng nan ko pyanen niphe lu shurgery group ya wai re tim star school sa group mai nreshya สตามสุมงกำลังรับกลุมไม่เร็มมั่วมตุดกรุมลานารมังงานงาเพ่ลู่เจมจอวแต่งครักงแรประคำงานมสาก็แรงงานเร่น้องเคิยงมเรกดาไหลูกให้ชาไมนาสุนลบลองมุงกอมพนี้นี่ฉับลังก็มจอเพียานนี่ฉับกลัวนาสุนงานน่าม่อยากเปลี่งานเรื่อแลมน้องเคียงพยานต้บังลึกคำไงก็สุนัยพยานี่โเขาหน้ามันด้วยมันด้วยแล้วซุนกลัวนาปีด้วยยามเรเกตมีชาลู่เรียองอะไรอย่างงอ ไปนักคิดคักพรอ์ยันชิโนงาเรามาดูเราว่าสายนิ่งมีจันทร์ถ้ามุกอาเทกโลดได้นตานิมงค์เชนว่าไซเรมจอกลับมาจังราไซมุงเร่ไว้มองหมุดลมน้องคิยงมืเรียกตาพยนบังคุณสัตนาเพียนติงกอขีมีมสัตซ์มือฤษนงายแช่น้องเคียงมืเรียนิ่งทนกตามืเรียชีก็งายกระกาพยันต์บังชิกรนาพยนมุงชวาณิยงกอบรรลุมชามือยากแทคุมช่างอามาเอเร တဖျရင်ဒီကခင်းခွန်ခွန်မလင်း ning much tan nando debinwai nyamchan dap the ka a pom pom houn ne ka sat poy am cho oi ma ma re ga ba the re ga ba sen pro the ting da do mri ni de na phrong yan wai ni re ma ire ya den du thramung nyamchan dap the ka a pom pom hong ne ka sat poy la cha nga ding yang rem cho phyan ya mung shwa ni go ting nang bu ga ki na de krai luwa shi ma ire jin phom mong ta wai ma mok lum sha nga phakan the man mo re ga ba ni de mong ka sat poy la cha nga i ma cho kinam sha ni go shi mai shra ni de 진에쉬코토츠그나라이라인나타이템렌진에쉬코나물루마샤마두몽그룸가타오라가돈 nga 마이레니찬니유차네아디피시가라망페갑닷나이누아푸노니용 ngui pyo 카마자 nga 미카로